ทุกคนเข้าเกม ROV เล่นต่อสู้โอ้ย ชนิดน้ำมาเท่าเลิฟ เฮ้ย ทุกคนดูสิ ROV ที่ฉันจะพึ่งมาโดนเลยไม่ใช่เขาอยู่เฉยไม่อยู่เฉยเลย อย่ามาขี้โม้มันผมยังอยากอยู่ผมยังอยากอยู่ว่า ROV มันน่าทำไม นี่ตัวนี้มันคือตัวอะไร เนี่ยที่เลื่อนอยู่เนี่ย <laughs> มันคือตัวอะไร ช่วยบอกใต้คลิปนะ ใต้คลิป ใต้คลิปด้านล่างดูจากภาพ ดูจากภาพดูจากภาพตรงนี้ภาพตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ภาพตรงนี้ เอามาเล่นกัน ROV นี่ก็ skin 5เนาะเพราะว่าอยากเล่นอยาก เราจะมาเสริมมันเองไม่ได้โอ้ ทำเองดี อนุญาต
เสียใจด้วยนะที่คุณกำลังจะสูญเสียนักบินฝีมือดีที่กำลังเป็นฮีโร่ไป
จ้ะ ไม่เอาไม่เอาทั่วไปเอาลาย
นี่
มาหาเลยซอสิ โอ้ยนี่แกซอฟิไลฟี่
ชิปปี้
มา
จากละครถ้ำสีพันดอน
โอ้ยนี่จะขึ้นมาทำไมเนี่ย
พันดอน Love and Share Charity วันพฤหัสบดีที่ 2 สิงหาคม
โอ้นี่ใครอ่ะ
เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณลานเซ็นทรัลคอร์ทชั้น 6 เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ดีไหม
บีค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำ 0.88% หรือแพ็กเกจ 5 ปีดูแลดีถึงใจพร้อมประกันภัยชั้น 1 1 ปี และชุดสัญญาดิจิทัลทีวี
นี่ ดีไหม
วันนี้
ดีค่ะ
ยาแคปซูลผสมราก30ตราสมุนไพรคุณสำริดเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณ
ไม่เอาไม่เอารวม เอาแชทไหม
วันนี้ดูอารมณ์ดีนะคะ
เกมก็ เข้าไม่หรอก
ยินดีด้วยนะคะ ทำไมถึงง่ายนักล่ะคะ
ต่างคนต่างลดทิฐิกัน มันก็หันกลับมาคุยกันได้เองครับ
ความจริงทริปนี้คุณไม่ต้องไปด้วยก็ได้นะคะ ฉันดูแลได้อยู่แล้ว น่าจะเอาเวลาไปอยู่ภรรยามากกว่า เพิ่งจะดีกันแท้
บ้าสิ งานก็ส่วนงานสิครับ แต่ผมกับกิ่งเนี่ย เราจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะครับ
ๆหรือจะให้คุณกิ่งบินตามไปไหมคะ ฉันจัดการให้ได้นะ
เวอร์ไปแล้วคุณ เดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว และผมอ่ะก็จะพากิ่งไปดินเนอร์หวานๆด้วย
อืม จะให้คุณอีกรอบเลยสิคะ
ไอเดียดี จัดไปครับ
ช่วยมาแล้วแหละ
ว่าแต่ ผมจะไปฮันนีมูนที่ไหนดีอะ
มารับจ้างมา
ไปล่าแสงเหนือดีไหม
เจ้าแม่ก็ต้องมารับจ้างเนาะ เจ้าแม่บุคคลต่อผู้ท่านท่านนี้ คือใครเอ่ย มันทำไมมันโหลดไม่ไปเอาใหญ่
เหนือกอดกันชมแสงเหนือกอดกัน
มันโหลดไม่ไปแล้ว มันเล่นไม่ได้ ใส่มันหลบนี่ ไป
ดวนเขาก็รู้ว่าจะมาตามหาที่นี่
อืม
ตัวไม่มีใครนอกจากเองอะยังไงเราก็ต้องมาที่นี่ก่อนค่ะ ขอให้เจอทีเถอะ
เราไปกันเลยครับ
ค่ะ
ไม่หรอก มันก็จะไม่ดีแหละ แล้วเรากลับไปเล่นเกมอื่นไหม
นี่ก่อนนี่ก่อน
อุ๊บจ้า เออ เอา ROV เข้าใหม่ ยังไง ROV ก็เป็นแบบนี้อยู่นี่
พวกคุณอีกแล้วเหรอ
นี่ ดอกมา หัวใจจุ๊บ
มาเมื่อวานเนี่ยครับ
ก็เดี๋ยวจะมี18นะจ๊ะทุกคน ทุกคน
เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ คุณเอมสั่งไว้
โชคดีอีก
คนที่แกอนุญาตนะครับ
เออ เอาวันนี้
ช่วยเราหน่อยนะครับ
เตรียมพร้อม
เราจะไปจริงๆอะ
จับสลากเลย
หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องเหมือนคราวที่แล้วนะครับ ครับ
โอ้ย ต้องเลือกฮีโร่ไวๆเลยเอาตัวนี้ ขอเลือก skin ตัวนี้
นวล ตายแล้ว
skin นะ
พี่อยู่ไหน พี่ใส่รองเท้าดิ เร็วๆดิวะดู ไปเร็ว อะไรวะกูควรจะกลับบ้านดีกว่าวะ มึงอย่าโง่ไปหน่อยเลยถ้ากลับไปพ่อมึงตายแน่ ไปเร็วดิวะ
นี่
เดี๋ยวก่อนดิวะ เฮ้ย ไปลงทุนมา
อืม
ห้องนี้นะคะคุณเพียง
มาเลยทุกคน สวนแล้วนะ โอ้โห skin เทพ มีแต่คนเลือกแบบเราอ่ะด้านล่างดี
ไม่มีใครอยู่เลยครับ
โอ้ยมีแล้วแบบมาเองเลย
ห้องนอน งั้นเราไปดูในห้องนอนกันนะคะ
As you say at the killer nation and back เก๊กสีดำ yellow แปลว่า45 บาทกางเกงใน อะไรเหรอ กางเกงใน5 บาท125 มิลลิเมตร ปริมาณครับตูดเต็มที่ใส่ได้ใส่ดิใส่กางเกงใน5 บาท โอ้ย
คุณกิ่งคำ
คุณดูดิตัวนั้นน่ารักมาก ถ้าอยากโหลดอันนี้เป็นร่วมมันใหม่นะ ทุกคนคิดว่าเราจะเลือกตัวนี้เพราะอะไร น่ารักไงอ้าวมันไม่ตามเราอ่ะเฮ้ยมันเดินไปเองของมันเอามา
ทำไมไม่รีบบอก
ต่อสู้
กูบอกมึงแล้วแต่มึงฟังกูที่ไหนอ่ะ โหย เราจะทำยังไงอ่ะ
พลังกากมาก
พี่เพียงกับพี่เดือนรู้จักพี่กิ่งดีด้วยอ่ะ ตัวใครตัวมันวะ เดี๋ยวไอ้เอ็น
เดี๋ยวไปก่อน ยิงก่อน
ไหนมึงบอกว่ามึงแต่งกับพี่กิ่งไงเฮ้ย
โอ้ยทุกคนมันหนีไปแล้วอ่ะ
เขามีผัวแล้ว เขาผัวแค่กันสนุกชั่วครั้งชั่วคราวแล้วล่ะ
หันมันเลยเพื่อน ไม่หรอก
จับได้ขึ้นมาพี่กิ่งแย่เลยอ่ะ
ฉันจะไม่หันนาย ฉันฆ่านายได้นะเทต้ม
เฮ้ยเอ็น
ก็ได้
มึงจะไปไหมถ้าไปก็ขึ้นรถ
เทต้ม ไม่กลับมาใช่ไหม บอกว่าจะมาทำลายป้อม วันนี้นะฉันรู้สึกว่ากำลังจะไปบ้ากันอยู่เลย ไอ้นี่ฉันต่อสู้นี่มันจะตายเมื่อไหร่เนี่ยเอาเพื่อนไป
แต่นี่ก็ถือว่าดีไปแล้วนะครับ
ฉันสู้มันได้นะฉันลองใช้มันดู
อย่ามาทำเป็นรู้ดีเลย มันเรื่องของฉัน
ฉันรู้นะว่าแกเกิดใหม่
แต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ อะไรคือถูกต้อง ความซื่อสัตย์นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
ความซื่อสัตย์
ลืมไปไม่ได้เติมพลังเลย
แล้วเขาล่ะ ซื่อสัตย์กับฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ก็บินไปกับนางนั่น ป่านนี้ก็คง
ยูฮ
ยุกไมู่ใช่คนแบบนั้นค่ะ
สูตรการขี้โกง
ยุกไม่มีทางทำเรื่องผิดศีลธรรมแบบนั้นแน่นอน
นี่เหรอเขาเรียกว่าสูตรการขี้โกงคือไม่ตายเลย
ฉันรู้จักเพื่อนฉันดีค่ะ
<laughs> เราได้เยอะกว่าดูสิ
เพื่อนกัน
ทุกคนดูด้านจากด้านบนนะมันจะเป็น4
ก็ต้องเข้าข้างกันสิ
คุณยุคไม่ใช่ปัญหาหรอก
4 คือทีมเราก็
คุณรู้อยู่แก่ใจ
VS คือ จาก S ก็เป็นทีมตัวร้ายนะ
ปัญหามันอยู่ที่คุณกับเอ็นต่างหาก
อย่าไปฆ่ามันเถอะเพื่อน
แล้วจะยังไง จะฟ้องว่าเหรอ
มันจะฆ่าป้อมมันนี่แหละ ฆ่ามันนี่ เสร็จเลย มันจะยิงแต่หัวหน้าเหรอ ไม่ฉันไม่เชื่อมันหรอก
ผมไม่มีวันทำร้ายจิตใจพี่วาดหรอก
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
เลิกทำแบบนี้ซะ แล้วกลับไปหาพี่วาด ผมอยากเห็นพี่วาดเขามีความสุข เขารักคุณมากนะ
แล้วฉันล่ะ
โอ๊ย ฉันยังไม่โดนทำลายป้อมเลย
ความสุขของฉันอยู่ที่ไหน
พอลูกน้องตายหมดใช่ไหมพวกพี่ก็ต้องโดน
แต่ ที่คุณชีว่าเขาทำทุกอย่างก็เพื่อความสุขของคุณนะคะ
แต่ฉันไม่ต้องการความสุขแบบนั้น จะให้ฉันอยู่กับวาด
โอ๊ยตายเลย ตายเลย
ฉันต้องการเอ็นให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้
กดดูสิ แตะเพื่อไปต่อโอเค รู้แล้วว่าจะไปไหน
เอ็มเขาไม่ต้องการคุณหรอก
มา เสิร์ชก่อน
เขาทิ้งคุณแน่ๆ
อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย
แล้วคุณคิดว่าเอมรักคุณใช่ไหม
ความ
ใช่ รัก
คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
ทำแบบไหน
ทำให้คุณติดยาแบบนี้ไง
แกรู้ได้ไง
ก็จะเป็นเรื่องอื่น ผมก็ไม่มั่นใจเท่าเรื่องนี้หรอก
รวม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 
จริงเหรอคะคุณกิ่ง
รวมรวมรวม รวมรวม
คุณกิ่งไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำไมอะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณพังนะคะ
คุณไม่รู้หรือไง ว่าแม่ของคุณรังเกียจคนติดยา
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ฉันไม่ได้ติดยา
ไม่ได้ติดยา
เราเพิ่มไว้ก่อน ทุกคน
ใช่ฉันไม่ได้ติด
ขยายวง อย่าให้มันฆ่าเราไปได้ ถ้ามันฆ่าเราเราฆ่ามันแทนเลย เฮ้ยเพื่อนอย่าเข้าไปกับดักต่อสู้ เฮ้ยตอนนี้เพื่อนกำลังเข้าไปกับดักแล้ว รีบไปช่วยแล้ว
คุณกิ่งคะ
มาถึงแล้วเหรอ ไปทำอะไรเพื่อนฉันนะ ฮึ เอางั้นเหรอ
สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์น้ำตาล
อุ้ยกำลังมันอยู่เลย
2% เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เลิก
โอ้ย
ทั้งเด็กทั้งยานั่นน่ะ
อย่ามายุ่งเรื่องของฉันปล่อย
เสร็จแล้วจ้า สำหรับครอบครัวของฉัน ฉันวางใจซันไลเนเจอร์ใหม่ พร้อมสารสกัดจากว่านหางจระเข้และเกลือแร่ธรรมชาติ วางใจได้กับประสิทธิภาพในการขจัดคราบมันของซันไลเนเจอร์ใหม่
โทรไปคุยกับพี่หนูดีสิ
อย่าเพิ่ง หนูถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
หนูว่าถ่ายจังเลยนะกับคลิปเนี่ย
นี่ไงถ่ายแบบนี้ไง อุ้ยตอนนี้กำลังเข้าไปถึงสู่ข้ามเมืองวังไปพอ เราไปตรงไหนของเรา เฮ้ยทำอะไรป้อมล่ะ อย่ายุ่ง ของเรายิงนะ ยิงว่างี้มันตายหมดเลย โอ้ย นี่เลย
KFC ทาร์ตไข่ ซื้อ 3 ฟรี 1 ถึง 29 สิงหาคมนี้
ทำไมผู้หญิงทั่วไทย
เอาล่ะเป็นไงกันบ้างคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ
ที่สุดผิว